Ay, ay, one time like, two time like, <laughs> ay, let me pop up.
การแต่งหน้านะคะ การแต่งหน้ามีข้อดีอะไรบ้างก็คือช่วยเสริมสร้างบุคลิกภาพนะคะทำให้เราเป็นคนหน้าที่ดีขึ้น ปรับจุดด้อยให้เป็นจุดเด่นนะคะปรับสีผิว อะไรเพราะการ์ดที่โอยอ่ะมีกี่เฉดสี หนึ่งเอามาจากหัวเอามาจากหัว เอามาจากหัวก่อน no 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 เอามาจากหัวก่อนหนึ่งพี่พี่ช่วยดูหน่อยนะคะสองสามห้าโมงค่ะ มีกี่เฉดสีคะ
มีครับ
มีสีอะไรมาอย่างละสองข้อค่ะ
การแต่งกายที่ถูกระเบียบนะครับหนึ่งเมื่อใส่ชุดนักเรียนนะครับเราไม่
ฟังด้วยฟังด้วย
เมื่อใส่ชุดนักเรียนนะครับ เราไม่สมควรเอาเสื้อออกนอกกางเกงหรือออกนอกกระโปรงครับสอง เราไม่ควรไว้ผมยาวเกินที่กฎระเบียบของโรงเรียนกำหนดไว้ครับ และผิดกฎระเบียบมีหนึ่งเราไม่สมควรไว้ผมยาวหรือว่าไม่ติดโบ ครับ
โอเค ขอบคุณมากค่ะ มาฝั่งมาได้เลยค่ะ พี่ปิ่นมาเร็วพี่ปิ่นพี่ปิ่นมาถ่ายรูปก่อน สีอะไร สีดำโอเค เป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ เอาน้องอะไร น้องขนม
A few moments later.